ฉันอยากดูเขานานหน่อย ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป
แม่คะแม่คะ
คุณนายพันธุ์คุณนายพันธุ์
แม่คะ แม่คะ ตอนนี้แม่สามีฉันเป็นแบบนี้ และฉันก็ดูแลจินจินไม่ได้
ไม่เป็นไรวางใจเธอหมอบอกว่าคุณนายพันธุ์เป็นลมเพราะว่าสะเทือนใจมาก พักสักหน่อยก็ดีขึ้น
แต่เมื่อกี้หมอบอกว่าต้องตรวจร่างกายเธออย่างละเอียด ถ้าแม่สามีฉันเป็นอะไรไปอีกคน
อย่าคิดแบบนี้สิ ไม่เป็นไรหรอก
คุณพ่ออธิษฐานแล้ว
โอเค ผมหวังว่า
เดี๋ยวก่อน ขอพรวันเกิดต้องพูดในใจห้ามพูดออกมานะ
ไม่ได้ผมอยากพูดออกมาให้ทุกคนได้ยิน
เอ้ยไม่เป็นไรเอาหน้าพูดเลยพูดเลย
ผมจะดูแลแม่ ภรรยาและจินจินตลอดไป ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขตลอดไป
ป้าโบโบบอกว่าพ่อไปที่ไกลมากพ่อไปไหนล่ะครับ แม่ครับพาผมไปหาพ่อหน่อยผมคิดถึงพ่อ
คุณคิดว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง
สวยดีนะ
ถ้าคุณชอบแล้วก็ อยากเป็นนายหญิงของที่นี่ไหม แต่งงานกับผมนะ
谁给我把关这天命？谁一再犯错没旁证？残忍到没一丝表情。